ฮัลโหลปิ้นปิ้นกราบสวัสดีครับวัยรุ่นครับผม ก็คลิปนี้พี่จะมาจูนคันนี้นะครับผมแลมโบครับผม อยู่ท้ายๆนะครับ5วิครับผมสับ5วิครับ ก็ทำเครื่องให้เป็น 1695 HP ก่อนนะครับ เครื่อง400,000นะครับ แต่แล้วเราก็กดตรงกระบอกสีนะครับ แต่งเครื่องเสร็จแล้วก็มาเลือกตรงกระบอกสี มาเลือกขนาดยางนะครับ เลื่อนลงมา3 step นะครับ นะครับ เสร็จแล้วก็จูนเกียร์ครับผมดูคลิปให้จบนะครับน้องๆดูคลิปให้จบครับ เดี๋ยวพาไปดันโลด้วยครับ ก็นี่ครับจัดทรงก็ทรงนี้เลยครับ ทรงหล่อๆครับส่วนท่วงก็ reset ครับ เสร็จแล้วเราก็ก่อนเข้าเกมนะครับ ก่อนเข้าเกมเราก็มาซื้อยางอีกทีนะครับ ซื้อยาง 6,000 ครับ แล้วก็ซื้อยาง 10,000 ตามอีกทีนะครับทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ไปลองรถกันครับ เอาละครับน้องๆครับ พี่ก็ได้คู่แข่งนะครับ มาถึงสนามแข่งเราก็มา burn ยางอุ่นเครื่องให้ร้อนก่อนนะครับน้องๆอย่าเพิ่งแข่งนะครับ รอบนี้พี่จะขับปกตินะครับเนี่ยออกตัวสวยมากครับ เนี่ยครับ จังหวะดีมากครับ 7.23 ครับผม แรงนะครับ ถือว่าแรงเลยครับ เดี๋ยวมาสู่สับกันครับเอาครับ อย่าลืมนะครับ อุ่นเครื่องให้ร้อนก่อนนะครับค่อยแข่งครับผม นะครับสับครับ ยิ่งสับเร็วยิ่งแรงนะครับน้องๆสับรัวๆซ้อมขับบ่อยๆครับ เนี่ยครับผม 5.91 ครับ อย่างแรงอ่ะน้องๆ เอาครับเดี๋ยวพี่พาไปดันโลครับเอาละครับ ดูดีๆนะครับ อันนี้พี่จะเปลี่ยนเป็นโหมด drift นะครับน้องๆเปลี่ยนเป็นโหมด drift จะดูครับว่าวิ่งได้เท่าไหร่ครับ นะครับขับมาประมาณ200กว่าๆครับเปลี่ยนเป็นโหมด drift เลยนะครับ เอาแรงครับแรงครับแป๊บเดียว400แล้วครับ500แล้วครับเห็นไหมครับ น่าจะถึง700บวกครับผม นะครับ โหแรงครับน้องๆ600แล้วอ่ะ อย่างเอาอ่ะดูดิ อันนี้แค่โหมด drift นะครับน้องๆ ถ้าสับนี่แรงกว่านี้นะครับ670แล้วครับจะถึง700หรือเปล่าครับมาลุ้นกันนะครับผม690ครับ เรียบร้อยครับน้องๆครับ700ครับ700บวกครับผม อย่างแรงอ่ะน้องๆ เอาครับเดี๋ยวรอบนี้เราลองมาสับกันดูนะครับ นะครับตั้งรถให้ตรงก่อนนะครับ พอรถมันตรงเสร็จปั๊บเราก็ กดลูกฟันเฟืองเลยนะครับ ครับตรงแล้วครับ นะครับแล้วก็สับเลยครับ สับเลยครับยิ่งนานยิ่งแรงนะครับ นะครับ เราดูเส้นถนนครับถ้ารถเรามันเป๋เราก็กดออกมาก่อนนะครับแล้วก็เหยียบคันเร่งครับ แล้วก็ตั้งรถให้ตรงแล้วก็สับใหม่ครับนะครับ ดูดีนะครับดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ เอาครับเดี๋ยวพี่จะกดออกแล้วครับดูครับ ดูครับดูครับเห็นไหมครับ800บวกครับผมอย่างแรงอะน้องๆ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองทำตามดูนะครับ ช่วงนี้มีคนมาป่วนช่องพี่นะครับ มาบอกว่าพี่ไปแลกลุงแลกรถอะไรอย่างนี้นะครับ ก็บอกไปแล้วนะครับ ว่าไม่ใช่พี่นะครับ ID พี่ก็ให้ไว้แล้วนะครับ ก็ถ้าใครไปแอบอ้างแลกน้องๆก็ ขอฟังเสียงเลยครับ ขอฟังเสียงเลยครับ ก็ให้มันเปิดพูดไมค์เลยนะครับ ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายฮัลโหลปิ้นปิ้น